สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่อง Hobby Bugong Channel ทุกๆท่านนะครับ รอบนี้จะเป็นโอกาสพิเศษนิดนึง เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าว <laughs> แต่ก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำมานานแล้วนะครับ พอช่อง Hobby Bugong Channel ของเราเนี่ยมีถึง หนึ่งพัน subscriber ปุ๊บ มันก็จะ unlock ฟังก์ชันอะไรต่างๆเพิ่มใช่ไหมถ้าท่านเคยไปดูพวกช่องดังๆ อย่างช่องนายอาร์มช่องแบไตช่องอะไรพวกนี้เขาก็จะมีแบบเปิด Membership เปิดอะไรพวกนี้ เราก็ถือโอกาสนี้ที่มาเปิดด้วยเล่นๆ สนุกๆ ซึ่งให้พูดตามตรงนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าผมจะทำได้ดีขนาดไหน แต่ก็อยากลองอยากให้ทุกท่านมาลองกับผมด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งรอบนี้เราจะเปิดก่อนเป็นสองเลเวล เลเวลแรกเราใช้ชื่อว่าเลี้ยงกาแฟพรี่นนท์ของเราหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเดือนละ สามสิบห้า บาท ส่วนเลเวลที่สองก็คือเลี้ยงซองพรี่นนท์หน่อย ก็จะเป็นเดือนละ แปดสิบ บาท ถ้าถามผมว่าทำไมผมตั้งสองเลเวลนี้ สามสิบห้า กับ แปดสิบ บาท ง่ายๆเลยครับ YouTube recommend มา มือใหม่ขนาดไหนล่ะ เห็นไหมใครที่เป็น member ของทางช่องเรานะครับ อย่างแรกเลยคุณจะได้อีโมจิกับตัวแบชเอาไปใช้เล่นๆ ซึ่งผมใช้เวลาทำนานมากรวมแล้วประมาณ ยี่สิบห้า วินาที คือมีรูป Hobby Bugong อะไรก็ใส่ไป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  แค่นั้นเองนะครับ และอย่างที่สองก็คือนานๆครั้งน่าจะประมาณ คือเอาจริงๆแล้วมันไม่ชัวร์แต่ก็คือผมจะพยายามทำคลิปสั้นๆ ที่เป็นคลิปแบบ Exclusive สำหรับ Member Only ซึ่งคลิปพวกนั้นเนี่ยจะเป็นตั้งแต่แบบข่าวเล็กๆ สั้นๆ ที่แบบอยากเอามาเมาส์ให้ฟังอ่ะขำๆอ่ะคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอัดด้วยกล้องมือถือตัวเองแล้วก็อัพเลยอ่ะไม่ได้ต้องมานั่งให้น้องคิม process ให้อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นเคสจัสที่ผมเพิ่งเจอมาแล้วตลกตลกอยากจะเอามาเล่าให้ฟังอะไรประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งแบบเอ้ยเนี่ยชุดใหม่การ์ดนี้ใกล้จะมาแล้วนะใบนี้ผมว่าแม่งเก่งว่ะหรือเฮ้ยชุดแบบนี้มาแล้วเนี่ยผมว่าลองเก็งการ์ดใบนี้ดีกว่าราคามันอาจจะขึ้นก็ได้อะไรประมาณนี้คือเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเอามาเล่าเมาส์กันเล่นๆสั้นๆที่ไม่ได้เหมาะกับการเอาไปลงข่าว Magic News สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละก็ไม่มั่นใจว่าจะทำได้บ่อยขนาดไหนจะพยายามทำให้ได้เรื่อยๆเป็นกิจลักษณะอะไรประมาณนี้แต่คือมันขึ้นอยู่กับตัวข่าวหรือคอนเทนต์ที่ผมไปเจอมาใช่ไหมล่ะถ้าชีวิตผมมีคอนเทนต์ถาโถมเข้ามาเยอะก็อืมก็จะมีเรื่องมาเมาเยอะแต่ถ้าไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้นะครับตามชื่อของตัว member เลยรายได้จากส่วนนี้มาเท่าไหร่ผมโยนให้นนท์หมดเลยนนท์จะเอาไปซื้อซองนนท์จะเอาไปซื้อกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องของมันถ้ามันไปซื้อซองเดี๋ยวมันก็เอามาลง unboxing ให้ทุกท่านดูอยู่ดีนะครับใครอยากดูนนท์เปิดซองก็ไปลง membership ไว้แล้วเดี๋ยวสักวันมันน่าจะเอามาเปิดแต่จริงๆทุกวันนี้มันก็เอามาลงช่องให้ดูอยู่แล้วนะเป็นการทดลองฟังก์ชันใหม่ที่มีอยู่ในช่องของเราและถ้าใครมีไอเดียอยากจะเสนอแนะอยากจะบอกให้พี่ดับเพิ่มตรงนู้นตรงนี้หรืออะไรพวกนี้เลยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้กันตลอดนะครับอย่างที่บอกผมมือใหม่แล้วผมก็ทำเล่นๆเอาสนุกใช่ไหมแล้วก็ถ้ามันมีอะไรที่สามารถทำให้มันดีขึ้นได้ผมก็ อยากจะทำนั่นเองนะครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ก็มาสมัคร member กันได้นะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบฉันชอบดูฟรีๆ เราก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน Hobby Bugong Channel จะไม่เปลี่ยนแปลง เรามีคลิปอะไรที่เรามีที่เป็นปกติ เราก็จะมีอย่างนั้นอยู่ตลอด เราไม่ได้หั่นอะไรจากในช่องหลักเพื่อมาลงอันนี้นะครับ ส่วน Membership เนี่ยเรามีแถมเพิ่มเข้ามาให้ งั้นก็ไว้ไปเจอกันใน Exclusive คลิปนะครับสำหรับทุกท่านที่สมัคร Member ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ